สวัสดีครับ ต้าวหยองฟีเวอร์ by ดิววันนี้นะฮะ แม่เป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกจริงๆเลยนะครับสำหรับต้าวหยองของเรานะครับ ต้าวหยองเนี่ยถือว่าฮอตมากๆเลย แล้วก็นอกจากเป็นขวัญใจแม่ๆชาว เอฟ ซี นะครับมีทุกเพศทุกวัยเลยนะทั้งเพศชายเพศหญิง แอล จี บี ที นะครับทั้งคนสูงอายุและ สูง ไม่อายุเท่าไหร่ <laughs> สูงน้อย <laughs> นะครับก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้กับนักร้องคนนี้นะทุกๆท่านที่รักต้าวหยองเนี่ยเขาเรียกว่าด้อมต้าวหยองนะครับก็จะมาให้กำลังใจต้าวหยองเวลาออกเวทีนะครับเวลาขึ้นไปแสดงต่างๆนะ ท่านพยกมายก เหล่า เอฟ ซี ก็จะร่วมให้กำลังใจนะครับ นักร้องแดนเซอร์ขวัญใจแม่ๆตอนนี้เนี่ยขึ้นเตรียม เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะอย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับว่าน้องต้าวหยองเนี่ยเขาได้ทำงานเดี่ยวแน่นอนนะครับ แล้วก็สมดังใจหวังนะครับน้องต้าวหยองล่าสุดเตรียมขึ้นแท่นเป็นศิลปินเต็มตัวเพราะตอนนี้กระแสเพลงพี่สอนน้องเนี่ยมาแรง หลายคนยังไม่เคยฟังไปปั่นวิวกันได้นะครับเพลงพี่สอนน้องเนี่ยเป็นการ featuring กับพี่ท็อปนารากรนะครับ ศิลปินนะครับ ของระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยถือว่ามีคุณภาพนะท็อปนารากรและค่ายท็อปมิวสิก ที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังตอนนี้ก็ถือว่า ทุกคนเริ่มรู้จักแล้วแล้วก็ ลองหาฟังกันบ่อยๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ถูกใจใครหลายคนนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับก็ได้ข่าววงในมาอีกว่า จัดเต็มเลยต้าวหยองนะครับกับชุดเพชรสีส้มอันสดใสนะให้น้องเลยชุดปัก เลื่อมนะครับปักเลื่อมนะประทานโทษครับปักเลื่อม ระยิบระยับนะครับนะคล้ายๆกับลิเกแต่เป็นหมอลำผสมโมเดิร์นนะครับเป็น ปักเลื่อมแล้วก็สีส้ม สีจัดจ้านนะครับจัดชุดเพชรให้กับ น้องหยองของเรานะครับน้องหยองยุคลเดชนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลย จัดไปหนึ่งชุด เอาเงินก่อนไหมครับรู้ไหมว่าสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคานะ เฉียด สามหมื่น บาท สุดยอดมากๆครับผม เนี่ยอะไรครับศิลปินราคาแพงนะ ราคาก็ต้องประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นศิลปินทั้งที่แม่ๆเนี่ยจัดให้เต็มจัดให้สุดใจเลยนะฮะสวยงามอลังการสุดๆเลยนะครับ น้องต้าวหยองก็ผลิตผลงาน ออกมา ให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงกันแล้วนะครับ ยังไงก็เตรียมตัวไปฟังพร้อมๆกันกับการเป็นศิลปินเดี่ยวของต้าวหยองละกันนะ ส่วนเพลงจะออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันในครั้งต่อไปแอดดิวจะเอามาอัปเดตให้กับมายกพอยกได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็เอารูปน่ารักน่ารักของต้าวหยอง แล้วก็เสื้อสีส้มนะครับ สีแบบจัดจ้านเลยนะ สวยงามมากๆเลย เอามาฝาก ให้ดูก่อนละกันนะครับนะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ